สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ iMUKi News ดิฉันผักหวานค่ะ
ดิฉันยาขมค่ะ
วันนี้นะคะผักหวานมีข่าวดีๆจะมาบอกคุณผู้ชมนะคะ ดีดีที่สุดในโลกนี้เลย เรื่องอะไรดีคะคุณยาขง
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นดิฉันขอมอบต่อให้กับนักข่าวภาคสนาม เชิญไปพบพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
ต้องขอบคุณคุณผักหวานและคุณยาขมด้วยนะคะ
น้องส้มจี๊ดและน้องส้มโอ
ปี๊บ เรามีไปออกบูธที่งาน Motor Expo
ที่ไหนเมืองทองธานี
ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้เลยจ้า เดี๋ยวขอต่อส่งต่อให้นักข่าวบันเทิง
สวัสดีค่ะกลับมากับห้องส่งห้องเดิมนะคะ กับผักหวานคนดีคนเดิมคนนี้นะจ๊ะเรามาพบกับข่าวบันเทิงสุดแซ่บซูซ่าและนักข่าวที่สวยที่สุดในไอมูกิของเราเลยจ้ะเจอได้เลยจ้า
สวัสดีครับ ผมไก่กุ๊กกุ๊กนะครับผมและพบกันที่งาน Motor Expo 2022 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี Challenger 3 บูธ iMUKi J32 J47 นะครับผม อย่าลืมนะครับโซนประดับยนต์แล้วเรามาเจอกัน
ค่ะ ดิฉันยาขม อย่าลืมมาเยี่ยมเราที่บูธกันเยอะๆนะคะ เรามีโปรโมชั่นคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นโปรมูก้า โปรหนังแท้ โปร PVC โปรเบาะ PAP โปรเบาะเวลแคปมากมายมากมาย มาพบกับยาขมเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์และกล้องติดรถยนต์นะครับ